ผู้ป่วยรถล้มรู้สึกตัวดี ปวดแขนแล้วก็แผลถลอกตามร่างกายเนี่ยทีม EMR หรือทีม EMTB สามารถนำส่ง ผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลได้ สวัสดีครับ คุณกำลังรับชม Talk สิ โดม สำหรับ EP นี้จะมาพูดเกี่ยวกับรถ Ambulance หรือว่ารถพยาบาลในประเทศไทยนะครับ ว่าแตกต่างกันยังไง รถ Ambulance ในประเทศไทยนะครับ จะแบ่งหลักๆเป็น 3 ระดับนะครับ ได้แก่ EMR EMTB แล้วก็ ALS นะครับ EMR ก็คือ Emergency Medical Responder ซึ่งเจ้าที่ที่ปฏิบัติงานกับรถ EMR เนี่ย จะผ่านการอบรมหลักสูตร EMR มาแล้วนะ หรือว่าจะเป็นตำแหน่งผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้น ต่อมาเป็น EMTB ย่อมาจาก Emergency Medical Technician Basic ผู้ปฏิบัติงานบนรถ EMTB เนี่ยเขาจะผ่านหลักสูตร พนักงานฉุกเฉินการแพทย์ ต่อมาจะเป็นรถ ALS ก็ผู้ที่ปฏิบัติงานบนรถ ALS เนี่ย ก็คือหมอ ไม่ก็ paramedic หรือไม่ก็พยาบาลนะครับ ซึ่งบทบาทหน้าที่ ของแต่ละประเภทเนี่ยจะแตกต่างกันออกไป ก็คือรถ EMR กับรถ EMTB เนี่ย จะเป็นทีมแรกที่ออกไปรับผู้ป่วยที่ออกไปประเมินอาการผู้ป่วยในจุดเกิดเหตุนะครับ ซึ่ง ถ้าผู้ป่วยอาการ ไม่หนักเขาสามารถนำส่งได้ แต่ถ้าผู้ป่วยอาการหนัก เขาต้องขอเปลี่ยนถ่ายกับรถ ALS นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นอุบัติเหตุ ผู้ป่วยรถล้มรู้สึกตัวดี ถามตอบพูดคุยได้นะครับ ปวดแขนแล้วก็แผลถลอกตามร่างกายเนี่ย ทีม EMR หรือทีม EMTB สามารถทำแผล แล้วก็นำส่ง ผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลได้ แต่ถ้า เป็นอุบัติเหตุผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว ถ้าไม่รู้สึกตัวเนี่ยถือว่าอาการหนักนะ ถ้าไม่รู้สึกตัวเนี่ยเขาต้องขอ ให้ทีม ALS หรือว่าทีม Advanced เนี่ยออกมาเปลี่ยนถ่ายมารับช่วงต่อ นะครับ รถ Advanced เนี่ยมีอุปกรณ์ที่ คล้ายๆกับห้องฉุกเฉินนะครับ มีเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ มีน้ำเกลือ มียาฉุกเฉินต่างๆมากมาย ที่สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยให้พ้นจาก อาการฉุกเฉินได้นะครับ ก็สำหรับที่พูดมาอาจจะ ไขข้อสงสัยให้ใครหลายๆคนในที่นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับใน EP หน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ